สวัสดีครับผมวันนี้ก็แนะนำสินค้ากันอย่างเช่นเคยนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ การเก็บ สินค้าเรามาตรฐานนะครับ เครื่องเสียงระดับมืออาชีพนะครับอาจจะเป็น power amp นะครับ อุปกรณ์เครื่องปรุงต่างๆนะครับ Cross EQ Compressor นะครับ Power มีมากมายนะครับ แบรนด์ดังระดับโลกนะครับ QSC นะครับ BS นะครับ TDM นะครับ ทั้งอนาล็อกดิจิตอลนะครับ นะครับ ให้ดูนะครับ นะครับ Rane EV Lamsa DBX นะครับ EQ Power Amp ต่างๆนะครับ มีมากมายให้ ท่านผู้ชมได้เลือกสรรนะครับ นะครับมิกเซอร์นะฮะยามาฮ่าของแท้ทุกตัวนะครับ สภาพสวย ครับ เราจะเป็นพวก DJ DJ CD DJ Mixer นะครับนี่ครับ cross อนาล็อกของ DBX นะครับ นะครับ Compressor DBX EQ Rane EQ BSS EQ Clark Technic นะครับ นี่ครับ ชมนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ เราก็ยังคงความขลังอยู่นะครับ นี่ก็เป็นมิกเซอร์ Soundcraft นะครับ ฝั่งนั้นก็มีพวกตู้ลำโพงนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ